And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้กลับมาที่นี่อีก ทั้งๆที่ก็ไม่อยากกลับเลย <sighs> อืม ฉันถึงแล้ว กำลังจะเข้าไปเนี่ย ถึงทางจะคดเคี้ยวไปหน่อย แต่ยังไงก็มาถึงละ
เอ่อ คุณมินตาจะเข้าไปจริงๆเหรอคะ มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะ
ช่างเถอะ ฉันไม่เป็นไรหรอก ยังไงซะก็ทำไปตามหน้าที่อะ ยังไงฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอ่อคุณผู้ชายคะ คือว่ามีคนมาขอเข้าพบนะคะ บอกว่าชื่อมินตรา จะให้ฉันบอกไปไหมคะว่าคุณผู้ชายไม่ว่าง หรือว่าจะยังไง
มินตราเหรอ ให้เข้าพบได้ ไป
คุณผู้ชายอนุญาตให้คุณทั้งสองเข้าพบได้ค่ะ งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
รีบมาเถอะ ไม่ต้องกลัวหรอก หมอนั่นไม่มีทางทำอะไรเธอได้
ค่ะค่ะ ยังไงก็อันตรายอยู่ดี
<laughs> ร้อยวันพันปีเพิ่งจะเคยเห็นหน้าเธอเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าแม่บังเกิดเกล้าของเธอบอกให้เธออยู่ห่างจากฉันหรอกเหรอ หรือว่าเธอแอบหนีมากัน
เรื่องนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ ฉันมาในฐานะตัวแทนบริษัทเท่านั้นน่ะ มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย แล้วก็แม่น่ะ บอกให้ฉันอยู่ห่างๆคุณอยู่แล้ว แต่นี่มันทำตามหน้าที่นะ และอย่าไปยุ่งอะไรกับแม่ฉันนะ
โอ้ยังเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมเลยนะเด็กคนนี้ <laughs> แล้วสาวน้อยแสนสวยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
หยุดเลยนะ คุณอย่าคิดจะได้แตะต้องเธอเด็ดขาด เอาล่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ รีบๆเข้าธุระดีกว่า ฉันจะได้ไปจากที่นี่ไวๆ ไม่ได้อยากจะอยู่นักหรอกนะ ที่เนี่ย เอาล่ะพอกันที พูดไปอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ดาริน กลับกันเถอะ ไปพูดกับอีตาชลธีให้รู้เรื่องก่อน แล้วค่อยมากลับมาพูดกับหมอนี่ เอาล่ะ กลับกันได้แล้วนะ อย่าเสียเวลา
ค่ะ พวกเราขอตัวก่อนนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะบอส
เน่เลิกสวีทกับอีตาชลธีแล้วขึ้นรถได้แล้ว รีบกลับบริษัทเถอะนะ